นี่ละตัวเมีย
สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมันนอกอีหลีวันนี้เดี๋ยวมาดูนกเขาชวาต่อของลูกพี่กันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเฉลยติดอย่างหลายเลยเดี๋ยวให้ลูกพี่เล่าให้ฟังว่านกตัวนี้มันเป็นยังไงเอาลองเล่าจังหน่อยดูคนเป็นคนอายกล้อง มัน มันบ่ค่อยบ่ค่อยอะไรก็ว่า
อืมเป็นนกไม้เพิ่งหัดตัวได้สัก สิบกว่าไม้
สิบกว่าไม้แต่ว่าคือติดหลายแท้
เอ๊ะ ไม่ใช่สิบกว่าไม้สิบกว่าวัน
สิบกว่าวันแต่ว่าติดติดหลายเลยเนาะ
ติดมาสี่สิบกว่าตัวละ
ติดสี่สิบกว่าตัวนะครับแต่ว่าก็ แต่ว่ายังบ่ยังบ่ได้เป็นนกเก่าเนาะ
อืมนกเพิ่งได้ปีกว่า
นกได้เบี้ยวกว่าเป็นนกเฉลยนี่ที่ว่า
ครับนกเฉลยติด
นกเฉลย
ตะข่ายมา
ติดตะข่ายมา บ่บ่ค่อยบ่ค่อยออดวันนี้
อืมไม่ค่อยออดแต่มันขันดี
บ่ค่อยออดแต่ว่าคันดี
อาศัยมันหน้ามึน
หนามึนแต่ว่าบ่ค่อยคุ้นนะเนาะเห็นเห็นนี่ดิ้นแต่ว่า เดี๋ยวผมพาไปดูเฉลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูตัวนกก่อนว่า นกตัวนี้ทำไมมันผมว่าหมานนะในในในสายตาผมผมว่านก
มันพอเล่นได้ในระดับหนึ่งแหละแต่อายุกงมันยังไม่ได้
ตั้ง ตั้งแต่ต่อมานี่ รวมๆตั้งแต่เริ่มต่ออะไรมานี่ เริ่มหลายเดือนอย่างที่เริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าว่าอะไรนิดละหน่อยนี่คือว่า
เพิ่งต่ออยู่สองอาทิตย์ติดกันเลย
ที่ว่าต่อติดทุกวันเออที่ต่อทุกวันนะครับเดี๋ยวมาดูนกตัวนี้
อืม แล้วก็หยุดมาเป็นครึ่งเดือนละไม่ได้ต่อ
บ่ได้ต่อเดี๋ยวมาดูนกนะครับมาดูตัวนกนี่นะครับตัวนกที่ว่า นกต่อชวา ดิ้นนะเนาะลูกพี่
ดิ้นแต่ใส่พะเนียดไม่ต้องคุมผ้าอะไรก็ไปขึ้นเสียบมันก็ขันเหมือนเดิม
ขันคือเก่า
ครับ
แสดงว่านกตัวนี้ เล่นได้แหละ
อนาคตมันน่าจะไปไกลกว่านี้อยู่
ขนาดขนาดนกใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูมาดูเฉลยนะครับเดี๋ยวมาดูเฉลยกันขนาดนกนกใหม่นะนี่ นกใหม่แต่ว่าดิ้นแบบ เออมันมันไม่จำเป็นต้องคุ้นก็ได้เนาะพูดถึงเนาะ โอ้ยต้นนั้นเสียงใหญ่แท้ลูกพี่
เสียงเท่ากันแหละเดี๋ยวตอน
เสียงพอๆกันนี่นี่
อืม
เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับมาดูเฉลยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นก มาดูเฉลยกันเฉลยตัวเดียวเลยบ่ลูกพี่
อืมเฉลยมันตัวเดียว
นี่บางส่วนเนี่ยบ่
บางส่วนบางส่วนก็ปล่อยคือ
นี่นะครับดูเฉลย โอ้โห เดี๋ยวผมหาช่องถ่ายก่อน นี่คือเฉลยนะครับเฉลยตัว ตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ประมาณ โอ้หลายอยู่จำบ่ได้ประมาณเท่าไหร่ บ่มีถอนปีกตัวนะลูกพี่
บอบอ
โอ้โหเต็มเลยนะครับนี่นี่เป็นนกเฉลยนะครับเฉลยชาวบ้านตัวนั้นแหละ
ตอนเช้าสามโมง
ติดติดว่าอะไรจักใหม่นี่ที่ที่ว่าที่ว่าติดนี่
ในขายวันละสามสี่ตัว
ถ้าต่อ ติดทุกวันถ้าต่อ สามสี่ตัวนี่ติดอยู่ตลอด โอ้โหถือว่า ถือว่าหมันนะสามสี่ตัวติดตลอด ยากบ่ในการจับนกชวามามามาต่อกับนกเขาใหญ่นี่ความยากความง่าย
ยาวกันคนละทวีปเลย
ชวานี่ยากนี่
เป็นยาก
นั่นบอที่ที่ได้ได้ตัวเขามือได้ตัวหมายถึงนกต่อเขามือ
ที่จับขางกงนี่ตัวที่สิบห้าป่ะ
ที่เล่นได้ที่ที่เหลือเล่นไม่ได้
ว่าเล่นได้ ที่เหลือปล่อยคืนป่าหมด
นี่ครับฟังดูนะครับ นกเขาชวานี่ลูกพี่บอกว่าเล่นเขาใหญ่นี่ป้อนมานี่เล่นได้เลยเนาะ
อืม
น้อยตัวที่ยี่เล่นไม่ได้ ตัวชวานี่ปล่อยทิ้งสัตว์
แต่ว่าปล่อยทิ้งเทียบ
นี่นะครับนกชวานี่นะครับลูกพี่บอกว่าเล่นยากมากตั้งแต่ผมรู้จักแกมานี่ก็เป็นสิบปีนี่ ผมก็ยังไม่เห็นนกชวาแกแกจี้เก่งจากตัวเท่าตัวนี้เลยเออมีตัวหนึ่งว่าที่มัน
มีตัวตาย
ตัวนั้นเนาะ
อ่า
ตัวนั้นตัวนั้นซื้อมาไหมนี่
ตัวนั้นซื้อมา
ที่เหลือก็ต่อติดดึงมาติดดึงมีตัวนี้ก็ตัวที่มันตายไปเนาะ
อืมตัวที่ตาย
ที่ว่าที่ว่าเห็นเห็นมีเฉลยหลายๆนะครับ แต่ว่านกเขาใหญ่แกนี่มีเฉลยตลอดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ต่อก็อยากงานนะครับอยากงาน ก็พามาดูนกเขาชวา มันบ่ขันดอกนกเพราะว่ามันมันมันตื่นมันตื่นอยู่ตัวนกอยู่นี่หลายพอสมควรนะครับ
ใหญ่เฉลยนกเขาใหญ่ไม่ค่อยไว้ปล่อยคืนเสียงไม่ดีก็ปล่อยคืน
เฉลยเขาใหญ่คัดไว้
มันก็ได้ขวบหนึ่งก็เล่นได้แล้วตัว
หรือว่าเล่นลูกนกเพาะดีกว่ามั้งนกเขาใหญ่
นกเพาะมันเล่นง่ายกว่า
แต่ชาวบ้านต้องนกป่า คนละคนละอย่างเนาะ คนละอย่างกันนะครับ วันนี้ผมก็มารับอ่านกนะครับไปป้อนนะครับไปป้อนเพื่อ ส่งให้คนที่สั่งนะครับเพราะว่าก็รอนานแล้วแต่ว่าสายเขาล่มก็ส่งอยู่ตลอดนะครับส่งอยู่เรื่อยๆแต่ว่าสายดินนี่โอ้นานเหมือนกันกว่าจะได้แต่ละคอกนะครับบ่แม่นว่าได้เรื่อยๆนะมันก็ มันอุปสรรคหลายอย่างเนาะ นกนกมันบ่ใช่มันเองบ่ได้เป็นเพาะเป็นธุรกิจนะครับคือว่าเลี้ยงไปอ่าผสมไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า นานได้หน่อยนึงบ่คือพวกที่เขาเพาะเป็นธุรกิจนะครับมันเขาจะได้ไวกว่าเรานะครับอันนี้กับ
ตัวนั้นก็ใช้เขาแขกผสม
อ่าเขา
เป็นมือปืน
มือปืนตลอดของเราก็ใช่ดึงไม่ใช่ดึง
ไม่ได้ใช้เลยแหละมีเฉยเลยไม่ใช้
ไม่ได้ใช่ครับก็ฟักชุดอื่นไปว่านะ
อืม
ฟักชุดอื่นไปนะครับ
มีแต่
สำหรับ สำหรับคนที่สั่งไว้ก็ต้องรอนะครับถ้ารอก็รอไว้ก็รอเนาะรอไว้ก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันนานจริงผมเข้าใจอยู่ครับอันนี้เข้าใจอยู่ ลูกนกก็มีคนที่เอาไปแล้วเล่นได้นะครับเขาก็แชทมาบอกนะครับว่านกที่ซื้อไปเป็นลูกนกนะครับ ไปอยู่ประมาณบ่ถึงปีหรือปีนึงผมจำบ่ได้นะก็ ออกต่อมีเฉลยแล้วนะครับมีเฉลยแล้วก็ขอบคุณที่เขา แชทมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อยู่กับคนทัดนะน้องพี่เนาะ
อยู่ที่คนหาอยู่ที่พื้นที่ด้วยแหละ
อยู่ที่พื้นที่แล้วก็ นกกับส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่นกก็ส่วนหนึ่ง
คนหัดกับ การดูแลเนาะส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วแต่คนเล่นใจร้อนหรือเปล่าอีก
เออใจร้อนใจเย็นก็ว่ากันไปนะครับนกมัน มีชีวิตเนาะมันไม่ได้กินไม่ได้กินถ่านพูดง่ายๆนะครับนกมีชีวิตอยู่กับการดูแลนะครับหลายๆอย่างประกอบกันไปนะครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ